สวัสดีทุกท่านค่ะ สวัสดี ชาวแซฟ888 แล้วก็องค์กร เดอะพิงทุกท่านนะคะ ก่อนอื่นก็ต้องขอแนะนำตัวก่อนนะคะดิฉันนางสาวจิดาภาทองรักนะคะ อยู่อาศัยจังหวัดชัยภูมินะคะ ตอนนี้ดิฉัน ทำเกี่ยวกับบริษัทแซฟ และอยู่ในภายใต้องค์กรขององค์กรเดอะพิงเรียบร้อยแล้วนะคะ แต่จะมาเล่าประวัติก่อนนะคะว่าทำไมถึงมาอยู่องค์กรเดอะพิงแล้วก็มาทำงานเกี่ยวกับแซฟบริษัทแซฟ888 นะคะ ก่อนอื่นดิฉันก็ อาชีพเดิมก็คือเคยทำมาทุกอย่างแล้วนะคะ ก็คือไม่ว่าจะเป็นร้านเสริมสวยนะคะ แล้วก็พนักงานโรงงานสาวออฟฟิศนะคะ ขายที่ดินนะคะ ก็คือทำมาเกือบทุกอย่างแล้วก็เป็นเซลล์เป็นอะไรพวกนี้คือทำมาหมดทุกอย่างแล้วนะคะ และคราวนี้ เราทำเท่าไหร่นะคะ เราคิดว่าการเป็นเซลล์เนี่ยมันทำ อาชีพประจำเราก็รู้อยู่แล้วว่ามันก็คือได้เงินเท่านั้นแหละ แต่ว่าเรามาคิดดูว่าเราจะทำอะไรถึงจะได้เงินมากขึ้น คราวนี้ก็เปลี่ยนไปเป็นเซลล์ เพราะว่าคิดว่าเซลล์เนี่ยเราทำเยอะเราก็จะได้เยอะถูกไหมคะ แต่ว่าพอทำไปสักระยะหนึ่งมันจะเหนื่อยนะคะ ถ้าเป็นเซลล์นะคะ ถ้าใครเคยทำเกี่ยวกับอาชีพเซลล์เดิมมานะคะ ก็คือมันเหนื่อยแล้วก็มันก็ถ้าเราไม่ทำเราก็ไม่ได้ถูกไหมคะ เราไม่ทำก็ไม่ได้นะคะ เอาละแล้วคราวนี้เรามาพบจุดเปลี่ยนของงานพวกนี้ได้ยังไงนะคะ ก่อนอื่นก็คือดิฉันจะบอกเลยว่า ตัวดิฉันเองเนี่ยก็คือแบบจะเป็นคนค่อนข้างรักสุขภาพนะคะ ก็คืออยากได้สินค้าดีๆ หรือว่ามีประโยชน์นะคะ ก็คือมาดูแลร่างกายตลอดอยู่แล้วนะคะ ไม่ว่าใครจะแนะนำอะไรก็พยายามลองพยายามทุกอย่างนะคะ ก็คือทานมาหมดละนะคะ หรือว่าแม้กระทั่งธุรกิจ MLM ก็ลองทำมาหมดแล้วนะคะ ว่ามันทานแล้วมันจะได้เงินจริงไหมอะไรยังไงนะคะ ก็ลองทำมาหมดแล้วนะคะ ก็ยังไม่ประสบสำเร็จนะคะ จนมาพบจุดเปลี่ยนนะคะ ก็คือมาเจอบริษัทแซฟ888นะคะ ต้องขอบคุณอัฟนะคะอัฟคูเตอร์นะคะซึ่งเป็นครูสอนร้องเพลงน้องตินานะคะ ซึ่งแนะนำธุรกิจแห่งนี้ให้รู้จัก ตอนแรกๆเนี่ยค่ะก็คือไม่ได้คิดเกี่ยวกับเรื่องธุรกิจหรือเรื่องเงินอะไรนะคะ ก็คือ ตอนแรกๆก็คิดถึงเรื่องสุขภาพมากกว่า เพราะว่าคุณแม่เนี่ยทำร้านเสริมสวยนะคะ ณ ปัจจุบันนี้ก็ยังทำอยู่ นะคะ แต่ว่าเป็นรายได้หลักนะ แต่ก่อนเป็นรายได้หลักนะคะ แต่ตอนนี้เป็นรายได้รองหรือว่าตอนนี้แทบรายได้แทบจะเป็นศูนย์เลยนะคะ เกี่ยวกับธุรกิจเสริมสวยนะคะ คุณแม่มีปัญหาเกี่ยวกับ คุณแม่ทำธุรกิจเสริมสวยนี่น่าจะประมาณ10 ปีนะคะ แล้วก็ เราคิดว่าอาชีพนี้มันน่าจะอยู่กับเราได้ตลอด แต่ เราในช่วงภาวะอย่างเงี้ยหรือว่าเศรษฐกิจแบบนี้หรือว่าร่างกายไม่อำนวยนะคะ ก็คือ มีอยู่วันหนึ่งนะคะ ก็คือแขนฝั่งขวาหรือเท้าฝั่งขวาเนี่ยก็คือฝั่งขวาทั้งหมดเนี่ยก็คือมันชามันช็อตไปเลยนะคะ แล้วก็คือทำงานไม่ได้นะคะทำงานไม่ได้คราวนี้เงินก็ไม่เข้านะคะ แล้วก็เจอกับช่วงโควิดอีกนะคะ ก็เลยไปกันใหญ่เลยนะคะ ก็คือเท่ากับตอนนี้ก็คือเท่ากับรายได้เป็นศูนย์นะคะ เกี่ยวกับธุรกิจเสริมสวยนะคะแล้วก็มีปัญหาเรื่องสุขภาพด้วยนะคะแล้วก็เลยเริ่มสั่งสินค้าของคุณครูมาทานนะคะ ทานไปนะคะก็คือฝั่งขวานี่ก็เริ่มขยับได้ถือไดได้แต่ก่อนก็คือถือไดไม่ได้เลยนะคะก็คือยกไดไม่ได้เลยก็คือคิดว่าอนาคตก็คงต้องเลิกแล้วเกี่ยวกับธุรกิจเสริมสวยนะคะก็เลยซื้อสินค้าคุณครูมาทานดูนะคะว่ามันจะหายไหมหายปวดไหมอะไรเพื่ออะไรคะเพื่ออยากหายแล้วก็กลับมาทำเสริมสวยเหมือนเดิมนะคะ แต่ว่าพอทานไปทานไปนะคะหายเรียบร้อยนะคะแขนก็ปกติแล้วตอนนี้ยกลงยกใดได้ปกตินะคะแต่ว่าพอทานไปแล้วเงินมันเข้ากระเป๋านะคะไม่รู้ว่าเงินมันมาจากไหนนะคะตอนนี้ก็เริ่มแบบตาลุกวาวตาลุกวาวนะคะว่าเอ๊ะทำไมเราแค่ทานสินค้าเองแล้วทำไมเราได้เงินกลับคืนมานะคะ นี่ขนาดเรายังไม่ได้ทำธุรกิจเลยนะยังได้เงินกลับคืนมาคราวนี้ก็เริ่มอยากรู้อยากเห็นเริ่มตาโตแล้วนะคะอยากเข้าไปรู้อยากเข้าไปเรียนนะคะอยากเข้าไปเรียนศึกษาว่ารายได้มันมาจากไหนหรือว่าทำยังไงถึงจะมีรายได้เข้ามานะคะ คราวนี้ก็ครูเติ้ลก็เริ่มแนะนำว่าให้เข้าไปฟังในไลฟ์สดตอนกลางวันตอนเที่ยงนะคะเวลา 12 นาฬิกานะคะจุด00 น.ฟังจากคนที่มีรายได้นะคะ24 ล้านภายใน1ปีนะคะเราก็บอกใช่เหรอโอเคลองไปฟังดู แล้วก็เริ่มเข้าใจแล้วก็เริ่มลงมือทำนะคะและณตอนนี้นะคะดิฉันก็มีรายได้เหยียบแสนแล้วนะคะก็ไม่น่าจะถึงปีนะคะคิดว่าไม่น่าจะถึงปีนะคะแล้วก็ ต้องขอขอบคุณอัพทุกท่านนะคะที่คอยสอนงาน พวกเราทำงานกันเป็นทีมนะคะไม่ได้ทำงานคนเดียวนะคะทำงานกันเป็นทีม ตรงไหนที่ไม่ดีเราช่วยกันนะคะอยากเชิญชวนทุกคนนะคะเข้ามาลองสัมผัสสินค้าดูก่อนนะคะถ้าใครไม่เชื่อใจเรื่องธุรกิจหรืออะไรต่างๆนะคะเชิญชวนค่ะทุกท่านค่ะสวัสดีค่ะ